สวัสดีเพื่อนๆชาวทีมรักทุกคนนะครับ รีแอคชั่นเชียร์ทีมรักในคลิปนี้ครับ จะพาทุกคนไปดูโมเมนต์สำคัญสำคัญในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลบุกไปเยือนรังนกนางนวลอย่างไบรตันนะครับ เกมคู่นี้ลงเอยด้วยการเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง แต่ว่าโมเมนต์ที่น่าสนใจความสนุกความตื่นเต้นระหว่างเกมเนี่ย ก็ถือว่ามีเรื่องให้ได้ติดตามกันอยู่ พอสมควรเลยครับ ก่อนที่จะไปชมความสนุกและความมันกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเอาไว้ได้เลยครับ
ไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลอ่ะ กูก็ลังเลอยู่ไอ้ที่จะใส่หรือเปล่ากลัวแพ้
อุตส่าห์ ใส่เสื้อเชียร์แล้วแม่งไม่ค่อยประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เสียวๆนะไอ้เหี้ยไม่ง่ายนะ
ต้องสูตรนี่ไงเอ้ย
นี่ไง โอ้ย
เสี่ยวไส้เสี่ยวหมู
เชื่อไม่ล้ำด้วยเพราะว่าเทรนต์แม่งยืนคุมเสาไม่ยอมดันขึ้นมา
เหมือนถ้าลูกนี่เต็มข้อนี่ยังยุ่งนะแซมนะไม่รู้ไอ้แซมมึงเคยเป็นว่ามันมันพากย์เป็นภาษาอังกฤษปะ
มีมีไปดูตั้งไปตั้งค่าแล้วก็เปลี่ยนคำบรรยาย
ไปตั้งค่าแล้วเปลี่ยนคำบรรยายอ่ะบุ๊ก
ดูบุ๊กดูทูหนึ่งอยู่ป่ะ
บุ๊กดูทูหนึ่งอยู่ปะดูทูสอง
อ๋อทูสองภาษาอาจจะเป็นบรรยายภาษาอังกฤษมาดูทูหนึ่ง
ดูสองอ่ะต้องดูทูหนึ่งบุ๊ก
แม่ไอ้สัตว์แต่เชียร์ไบรตันไอ้เหี้ยไอ้บุ๊กไงเออไอ้สัตว์เมื่อวานเมื่อวานเขา
ใคร อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ลอยตัวไง
อ๋อ อ๋อปกติวันนี้แมนยูไม่เตะเตะเมื่อวานนี่หว่า
เออไอ้เหี้ยปกติไม่ดูนะบอลเนี่ยนะถ้าไม่ได้แมนยูอะโอ้ย
ไอ้นี้มันหลาย เอ้า
เอ้ยมือหน่อย โอ
โอ้โห
้ ไอ้เหี้ยแล้วเลยทรงก็ยืนพลาดอ่ะ
เฮียบทจะง่ายก็ง่ายไปเลย
โอ้ย
จะได้วะเฮีย
ไอสัตว์เสียดายเสียดายใคร
ฮะ
เสียดายใคร
ไม่ใช่มันพลาดไงเสียดายมันพลาดเนี่ย เห็นไหม
เอ้ยให้บอลแล้วดุมยิง คือเปิดช่องอ่ะไอ้ซองถึงเวลานั่งเครียด
มันแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ ทำเร็วทำเร็ว
สวย
สวย
โอ้โห
สวย
ได้แล้วแซม โอ้โห
โอเค ทำสวยทำสวยลูกนี้
นี่สวยเว้ย
เอเลียตแม่งถือว่าโอเค
อืม
ให้ซาร่า
อันนี้ฝีมือเว้ยเฮ้ยทำกันดีนะ
เออ ไม่แต่ต้องต้องไอ้นี่เอเลียตอะที่มันปล่อยอะเหมือนแบบ เอาชัวร์ดีกว่า
เอาละอย่างเงี้ยกลับมาเท่ากันแล้วครับ
ถือว่าการจ่ายบอลพลาดคนละทีอะเอออุ้ยเอ้ย
เออ โอ้โหเฮียอย่างนี้
จังหวะแบบนี้กูเสียวตลอดเลยนะ
กูกลัวโดนใบแดงไง
เออเฮีย
กูว่าของผี ของไอ้ตัดเอาอีกแล้ว
ปีนี้โดนไปสี่ใบแล้วอ่ะลิเวอร์พูลอ่ะไม่ได้แบบเอ้าเอ้า
เออ เรียบร้อยแซม
เอ้า
เอ้าจุดโทษจุดโท
เอ้าจุดโทษ
ษจุดโทษ
ให้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่า วี อาร์ มันมันจะล้ำหน้าหรือเปล่าจังหวะเล่นอ่ะ
เอาเหรอดูล้ำหน้าเหรออ๋อ
ไอ้ที่ดึงตรงนี้ละถ้าคือจังหวะกอสคืนอ่ะจะไม่ล้ำเห็นไหมถ้าไม่โดนสโบไซอ่ะตรงจะไม่ล้ำแต่นี่มันดึงเนี่ยจังหวะจะยิงอ่ะอ่าไม่โดนสโบไซไม่ล้ำแน่แต่เนี่ยจะต้องไปพิจารณาว่าเนี่ยดึงเนี่ย
อืม อืม
จังหวะสโบจะยิงเนี่ย สู้กันสู้กันตรงกลางไงแม่งก็เหมือนแบบมีโอกาสพลาดทั้งคู่อ่ะ
เอาได้เว้ย อืม
จุดโทษไว้ ลุ้น
โถ
โอเค สองหนึ่งสองหนึ่ง เย้ กองแก๊งกองแก๊ง
สบายแล้วพอสามนาทีเอง
ช้าช้าช้าเอาจบครึ่งแรกนำก่อน
ออกหมดแล้ว
โอเค เฮ้ยโอเคเว้ย เว้ยครึ่งหลังปรับตรงกลางกาเฟนแบกลงมาแทนเอเลียตแล้วก็สโบสไลก็มายืนกลางขวาไปโอเคมีพื้นที่นูเยสถวย
อื้อหือ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาชนคานนี่
เอ้า
โอ้
เฮียเอ
โห้
ย
ทำยังสวยเอาเอาบอลยังไม่ตาย
ที่บอลมันกระกระดอกพื้นด้วยป่าวะเลยยิงยากอ่ะ
เออ
เฮ้ยไม่ปล่อยให้หลุดไปง่ายๆอย่างนั้น
โอเค มาตีวันนี้โอเคเลยอ๋อไอสัตว์ชมไม่ทันขาดคำ กลับกลับมาก่อนโอเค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 มาตีโอเค
ไอ้สัส
ยี่สิบนาทีสุดท้าย ทำไมเชียร์บอลมันไม่คึกคักหรือมันเครียดยังไงก็ไม่รู้
ไอ้บอลมันออกได้อีกได้
ไอ้เอ้ย เว้ยเอาอยู่เอาอยู่เอ้า
เอ้า
โอ้ยสัตว์อะไรเนี่ย
โอ้ยเฮียโดโดง่ายๆก็โด
โหไม่ล้ำด้วย
บาโบไม่น่าเลยนะ งอกเราแซมโอ้โหเฮีย
โอ้ย จ่อๆเลย
เฮียยังมีดวงนะ
เฮ้ย
เฮียหมดเลยว่ะ
โอ้ยเฮียชนะไม่ได้ โอ้ย แต่ก็โอเคเฮียเกมแม่ง
เออ
บู๊มันสัตว์เลย ได้แต้มเดียว
ก็ยังดีโอ้โหไบรตันเล่นในบ้านเพื่อน
เฮียแต่มันก็ไบรตันมันก็กินยากอย่างวะเฮีย
อืม